ผมสุวรรณเพียพลครับมีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ชื่อณัฐวุฒิ ชลอธรรมนิตครับทำงานอยู่ที่บริษัทแอดด้าครับ
พี่ชื่อภัคพรวายุคุชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบเป็นพนักงานเย็บกระเป๋า
ผมนายภูมินทร์ หินลาดทำงานอยู่ที่ปั๊มปตทจังหวัดยโสธรครับผม
ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆก็ต่อยอดสร้างอาชีพได้กับ CARABAODANG
ได้รับมอเตอร์ไซค์แล้วจะไปต่อยอดสร้างอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ต่อครับ
มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็อาจจะไว้ทำงานแล้วก็แบบเพื่อไปรับส่ง Delivery ครับ
มอเตอร์ไซค์คันนี้ที่พี่ได้พี่ดีใจมากเลยที่ได้ขับรถมาทำงาน
ใช้ขับขี่มาทำงานนี่แหละครับ
จะรออะไรล่ะครับดื่มทุกวันส่งทุกวันไม่แน่มอไซค์ลาย limited edition คันนี้อาจเป็นของคุณและนี่คือชมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คุณพิรยาอินจันทร์จากจังหวัดสระบุรี ถ้าหากคุณพร้อมแล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับ BAODANGช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
แจกกันทุกวันไม่มีวันหยุดแจกกันให้ยาวสุดๆถึงสิ้นปีกับกิจกรรมนี้ BAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา ม โอ้โหจับจริงแจกจริงแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนแจกยาวต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้การสนับสนุนเครื่องดื่ม CARABAODANG มียอดขายอันดับที่หนึ่ง
ดื่มทุกวันส่งทุกวันแล้ววันนี้ถ้าส่งมาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะลุ้นแล้วแหละว่าเราจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์คันที่เจ็ดร้อยสามสิบแปดไปหรือเปล่าไปลุ้นกันได้เลย
ไปโกยกันเลย
ไปก่อนเล ย ไปเลยค่ะกอยสูงๆเลยค่ะวันนี้เราจะหาผู้โชคดีคนที่จะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนี้แล้ว
จัดไป เอานี่ครับโอ้ดูใบหน้าของคุณกรมสิภาคภูมิใจกับกองมหึมาฝา CARABAO คันโซและ CARABAODANG ที่คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะแยะมากมาย
หนึ่งฝาเท่านั้นหนึ่งฝาเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปจะเป็นใครจะได้แล้
ได้แล้
วยินดีด้วยค่ะ
ว ผู้โชคดีก็คือคุณต้องตาบังผาจานจากจังหวัดมุกดาหาร ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ
โชคดีแบบนี้จะเป็นของทุกคนนะคะถ้าหากส่งฝา CARABAODANG และฝาคาราบาวคอนโซลมาร่วมกิจกรรมกันได้เลย
ไปย้ำถึงกติกากันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เย้
โอ้โหเอาละเอาละ บอกอย่างนี้นะว่าคาราบาวเนี่ยเขาไปแจกทุกที่ทุกทางจริงๆนะคุณชิสา
จริงค่ะ
และเห็นข้างๆเราเนี่ยน้องสาวบาวแดงเขาก็ไปมอบโชคทุกที่เหมือนกันนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนตามไปแจกทุกที่ตั้ง
เอ อ ค่ะ
ห้าพัน บาทกับกิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย
และครั้งนี้นะจะไปแจกที่ไหนจะไปจังหวัดไหนเราไปติดตามความสนุกพร้อมกันเลยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเทศบาลทวัดบุรีอำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเกมกลิ้งรับโชค ซึ่งวันนี้นะคะผู้ร่วมสนุกของเราค่ะ ต้องกลิ้งขวด CARABAODANG ให้ไปหยุดที่ช่องพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยให้ได้ ใครทำได้ก่อนรับไปเลย ห้าพัน บาท ถ้าพร้อมแล้วกลิ้งเลยค่ะ ไปหยุดที่พบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้แล้วนะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วกลิ้งเลยค่ะ ไปเลยพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยได้ไหมได้ไหมได้ไหมหยุดยังไม่ได้นะคะ กลิ้งเลยค่ะไปพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยจะได้ไหมได้ไหมและและยังไม่ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วกลิ้งเลยค่ะ ไปเลยพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยจะไปถึงไหมจะได้หรือเปล่าและโอ้โหยังไม่ได้นะคะ พร้อมไหมจ๊ะ กลิ้งเลยค่ะเออกลิ้งเลยจะได้ไหมไปไปได้ไหมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยจะหยุดไหมได้ไหมได้เลยได้โอ้ และเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วค่ะรับไปเลยกับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย